สวัสดีจ้า ยายไหวมาอุบลท่านยังบ่ได้กลับเด้อพี่น้องเบิ่งยายไหวอันปลูกพืชสวนครัวให้เขาอะนะ ท่านเด้บัวละพายายไหวกะสะออนมันงามแล้วเด็ดลงบึงขนาดน่ะบัวละพานะ เออ ยายไหวแล้ว เด็ดมาเสียบไว้ลงบึง เพราะว่าฟ้าบดพุดงามงามบัวละพาเนี่ยพี่น้องต้นเดียว เสียบไปนะแม่แล้วว่า อันอันเป็นซ้อปะเนี่ย เป็นซ้อมันนี่ฮัน คันมันมันแก่ขึ้นดอกแล้วฮันเฮาหูดแล้วก็ใส่กระถางไป มันทั้งออกเองอยากให้มันขึ้นออกแก่ๆเหลืองๆจักหน่อย ผู้ใดยายไหวแป้มลงบึงอ่ะ แป้มอันภาษาบ้านแม่นแปนแป้มหรือเสียบอะซะ อันเด็ดก้างมันนะเด็ดก้างมันแล้วก็เสียบโลดใส่กระถางพี่น้อง ฟ้าบดแล้วก็มันหดน้ำให้มันติดก่อน ยายไหวมาฮัน ปวดอยากเฮ็ดเกษตรให้ลูกนะ แล้วก็ ซ้ำมะคุงไว้พร้อมพุ่นเด้พี่น้อง เพี่ยแล้วก็ปกก่อนเพราะว่า เพราะว่าเฮา เฮาเฮาเลี้ยงทีแรกนี่ฮันเอาเพาะใส่ถุงดำซะก่อนเด้พี่น้องนี่เนี่ยอันนี้ต้นบักแข้งไงภาษาบ้านแม่ฮันมะเขือพวงอะนะ เลย เอ็ดไว้ละกะว่ามันติดมันแน่นแล้วฮันเฮามักที่ใดฮันไปโกนหลุมแล้วก็เอาลงแล้วฮัน บ่บ่ตาย แน่นอนบ่คือเฮาลกแล้วไปปลูกโลด อันนั้นฮันเสี่ยง เฉพาะว่ายายไหวมาละเพลิดเพลินอันอันนี้ก็ฮูดได้อย่างเดี๋ยวมันดอกเหลืองๆเลยเนี่ยเนี่ย อันใบตะเภาเนี่ย นี่ดิพี่น้องเนี่ย ฮูด เฉพาะว่าบ่อึดอยู่อึดกินคันยายไหวมาแล้วฮัน เฮ็ดสวนครัวโลดพุ่นล่ะ <laughs> อาศัยเพลินยามมื้อเช้า เพลิดเพลินดีมื้อเช้ามื้อแลงอันเด้ต้นอีตู่ก็ได้พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นอีตู่อะ อันยามจะกินก็ได้กิน อันสวนครัวเฮานะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันมันมันบ่เน่าเวลาคันเฮาซื้อกินบ่เบิดซะว่าไปใส่ตู้เย็นให้มันเน่าบัดนี้คันของเฮามีนี่โอ้ยมื้อนี้กูอีแกงเห็ดเพาะล่ะ มื้อนี้กูอีแกงปลาล่ะเฮาก็เด็ดเอาแล้วมันทั้งแตกแหน่งขึ้นอีกพี่น้อง พูดนะบักอึยายไหวบ่นั่นนะ <laughs> ถ้าเบิ่งมันนี่พืชไป จะว่ายายไหวว่าโอ้ อยู่ที่ใดก็สดชื่น ถ้าเฮา เฮามั่นใจเฮา รักเฮาอย่างอะซะทำการเกษตร
แล้วปั้นกินเขาบ่หมอวนกินเขา
พืชสวนครัว ให้พออยู่พอกินจ้ะ
จะขับ
อันนี้ก็เด็ดแล้วก็
ฮะ
ผู้ใส่ได้จ้ะ
มันกินเหลือเล็กหน่อยพอจะต้นตำ
เบี้ยอีตู อันนี้ใบผักแพรวเนี่ยพี่น้องนี่ บ้านบ้านหมู่เจ้าห้องโอ้ตายตายหนาม บ้านหมู่เจ้าห้องใบผักแพรวบ่นี่นี่เจ๊ใบก็เอามาปลูกเอามาปลูกเป็นยุ่มหาก็ปลูกนะติดแล้วดิ สลากกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อเออคันเฮาปลูกอยู่ปลูกกินบ่อึดดอกคนอยู่คนกินนะพี่น้อง สวัสดีจ้า